เก็บพี่ก็เข้าใจอย่างนั้น
นะเป็นผมก็ต้องเข้าใจกันมัน
พี่เข้าใจ
แล้วหยุดด้วยหยุดด้วย
หยุดหยุด
นั่นน่ะมันติดเลยนะ
ติดด้วยอ่ะ
พี่ถามเขาเปล่าว่าเขาไปเจออะไร
พี่ไม่ได้ถามพี่ว่าเขาไม่น่าไม่กล้าพูดอ่ะเขาไม่อยากมาอยู่ในสังคม
เขาออกไปแล้ว
หนีอ่ะ
ออกไปแล้วอ่ะ
เพราะว่าเรือลำนั้นมา
หนี อันนี้อ่าดำน้ำไปแล้ว
ไม่ช่วย
หนีเรือ ถือว่าแตงโมว่ายน้ำแข็งมากเลยนะเป็นครึ่งชั่วโมงอ่ะ
พยายามจะว่ายตาม
จริงๆ จะช่วยก็ว่าย
แสดงว่าเรือนี้ต้องเห็นแล้วว่า
เรือลำนี้ไม่เห็นหรอกมันอยู่ไกลแต่เรือลำนี้เห็น
ไอเรือพายเนี่ย
ไอ้นี่มันน่าจะกลัวผีหรือเปล่า
ต้องเห็นแล้วดิว่าอะไรคืออะไร
เนี่ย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 
ยังตามมาอยู่เนี่ย
ไม่ช่วย มันไม่ช่วยอ่ะ
โอ้เป็นไปไม่ได้ที่เขาจะกลัวผีถ้าคนกลัวผีเขาไม่ได้กลัวอย่างนี้หรอก
ถ้ามันไปใกล้ขนาดนั้นต้องช่วยแล้วนะมันต้องมันต้อง
จิตสำนึกอ่ะ
นะคะ
จิตสำนึกความ
ถ้าลอยขนาด
มันก็ต้องช่วยอ่ะ
แต่นี้ก็ยังตามมา
นี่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 ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่
ตามมาอีกไหม
ว่ายตามเรือนั่นน่ะ เห็นเรือเขาต้องเห็นแล้วจังหวะ
เห็นแต่อาจจะกลัวป่ะ
ไม่ถ้าเป็นผีป่านี้มันไปแล้วมันไม่อยู่ ไอ้นี่มันยังอยู่เลยเนี่ย
ยังอยู่
เออยังวนอยู่
เนี่ย
แต่แต่ถ้าเขาหนีไปอ่ะโอเคเขาอาจจะเป็นผีนะ
อันนี้จะเข้าฝั่งแล้ว
นี่นี่นี่หนีหนีต่อหนีต่อกลัว
อ๋อ
กลัวมั้ง
ความยาวความยาวคลิปนี้ยาวเท่าไหร่
ประมาณยี่สิบห้านาที
สุดสุดสุดแค่ไหน
สุดสุดตรงนี้
ไม่ครับหมายความว่าความยาวของคลิปที่ที่ได้มาเนี่ยครับ
เอ่อตั้งแต่ยี่สิบเอ็ดจุดสามสี่
ถึงเท่าไหร่ครับ
ถึงเนี่ยจะหมดแล้วเนี่ย